คู่
นี่วิธีการใส่ยางยืดค่ะ
แล้วก็ม้วนปลายด้ายเอาไว้
เรานำยางยืดผูกกับกิ๊บดำเนาะ ขีบกับ ก้นกิ๊บดำค่ะ แล้วเราก็สอดจากช่วงที่เราเว้นระยะเอาไว้นะคะประมาณครึ่งนิ้วกว่าๆ
แล้วก็ พับถุง
แล้วก็ค่อยๆ
สักประมาณ
ครึ่ง
1
แย่
เซน
เซน
ครึ่ง
อันนู้นพับครึ่งเซน แล้วก็ค่อยๆแย่ไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็
สอดไว้แย่
เย็บใน
แล้วก็
แล้วสอดไปเรื่อย
ลักษณะของการ
ฮะ
เงา
ๆสอดไปเรื่อย
แล้วพูด <laughs> สอน
เงาจนกว่าจะเกือบสุดปลาย
แล้วก็
ๆแย่ไปเลย
เราก็ค่อยๆสอดไปเรื่อยๆนะคะ
ปลายนี่
แล้วตรงปลายนี่เราก็หากิ๊บดำอีกหนึ่งตัวนะคะ ผูกก้นไว้แล้วก็เสียบเอาไว้กระถุงอะค่ะ
ตัวนี้ไว้สำหรับสอดยางสักประมาณ
เพื่อที่กันหลุดนะคะ
ช่วงสักประมาณ2 เซน
และอันนี้เราก็ค่อยๆสอดไปเรื่อยๆ สอดไปนะคะ มองเห็นไหมคะ
พอเย็บโดยรอบแล้วเหลือไว้สำหรับสอดยางสักประมาณ2 เซน
อ่ะ นั่งไว้เดี๋ยวก็ได้นะคะ อันนี้สอดไปรอบๆนะคะ จนกว่าจะถึงช่องว่างที่ เราเว้นไว้อะค่ะ ค่อยสอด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 ไปอ้าวทีนี้เราเจอช่องว่างแล้วเราก็ ออกมาแล้วเราก็ดึง ปลายยางยืดออกมานะคะ ทั้งสองข้าง แล้วเราก็ปลด ที่เราผูกไว้ตรงกิ๊บดำอะค่ะ แล้วก็ใช้มาผูกรวมกัน สองข้างผูกรวมกันนะคะ แก้มุมอ้าว เอาก็มาแล้วก็ แล้วเมื่อเราได้ สอง แล้วเราก็เอาจับสองข้างให้เท่ากัน แล้วเราก็ขมวด ผูกเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าก็จะมีทุกคนนั่งทำอยู่เดี๋ยวป้าเตรียมให้